จากคลิปล่าสุดที่เราทำขนมไข่หงส์เนี่ยมันก็จะมีไส้ถั่วกวนที่เราทำไว้ใช่ไหมมันก็เลยเหลือ เราก็เลยจะเอามาทำเป็นซาลาเปานะนี่น้ำ 240 ml ใส่น้ำตาลไป 50 กรัม แล้วก็ ยีสต์นะยีสต์ผงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันทำงานนะดูว่ามันทำงานหรือเปล่าแล้วก็อันนี้เป็นแป้ง 400 กรัม ใส่เกลืออีกครึ่งช้อนชานะแล้วก็ผงฟูประมาณ 1 ช้อนชานะ นี่กะเอา เสร็จแล้วก็เอาแป้งส่วนผสมของของแห้งกับของเหลวที่เราทำไว้เนี่ยมารวมกันเลยนะก็นวดไปเลย แรกๆมันจะติดมือหน่อยนะมันก็นั่นแหละนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแป้งกับน้ำนี่คือเข้ากันพอดีเลยนะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบ เหลวไปหรือข้นไปสำหรับแป้งแต่ละบ้านนะก็อาจจะแนะนำค่อยๆทยอยใส่ก่อนก็ได้แต่ว่า เราทำแล้วเราว่ามันโอเคเลยเนี่ยนวดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างเนาะแล้วก็เติมน้ำมันจริงๆตามสูตรที่เราดูมาเนี่ยมันเขาบอกให้ใส่50กรัมแต่เราว่ามันเยอะนี่30กรัมเราก็ว่าเยอะแล้วนะเราก็เลยลดน้ำมันเหลือแค่30กรัมพอแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะ นี่แล้วเราก็เอามาทำรวมๆกันแล้วก็พักไว้นะ คือถ้าสมมติว่าบ้านใครร้อนทำอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเร็วใช่ไหมแบบพองเร็วอะไรเงี้ยระหว่างนี้ก็มากินข้าวกับชาเขียวนะแล้วก็ มาเตรียมไส้นะนี่คือไส้ที่เหลือที่เราแช่แข็งไว้นะคะแล้วก็แป้งที่ทิ้งไว้น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งเราวางไว้บนเครื่องทำความร้อนนะครึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ย แล้วก็โรยแป้งนวลนะแป้งนวลก็คือแป้งอันเดิมของมันนั่นแหละ แล้วก็แป้งของเรามานวดนวดคลึงๆนะ พอโรยแป้งนวลแล้วมันก็จะไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะ นี่นุ่มดีมากเลยตอนนี้โคตรฟินเลย ตอนที่แบบว่า ได้นวดได้อะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็แบ่งนะรอบนี้เราจะแบ่งเป็น8ลูกนะคะแล้วก็แบ่งตามชอบเลยอยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กแป้งหนาแป้งบางก็ทำตามชอบเลยนะเราอะเคยทำซาลาเปาหลายรอบไปแล้วแต่มันออกมามักจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเราพยายามจะทำให้แป้งมันบางพอแป้งมันบางเนี่ยมันจะมองเห็นไส้มันก็เลยจะไม่นวลขาวเหมือนซาลาเปารอบนี้เราก็เลยจะทำแบบ ทำหนานิดนึงอะไรเงี้ยเราจะห่อ2แบบนะแบบหนึ่งคือเอาอีจีบไว้ข้างบน แบบนี้นะอันนี้ก็คือห่อดึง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 แล้วก็จับปิดให้มันเรียบร้อยนะ แล้วก็กระดาษที่เราใช้เราจะใช้เป็นถ้วยขนมนะแบบนี้สำเร็จเอามา แบะออกแล้วก็เอาวางลงไปนะ แป้งก็จะมีติดมือบ้างอะไรบ้างก็เอาแป้งนวลทามือด้วยนะคะเสร็จแล้วก็วางในซึ้งเลยนะ นี่ คลึงๆแล้วก็คลี่ๆออกอย่างนี้แล้วก็จับจีบให้แป้งมันอยู่ข้างบนนะนี่คือเป็นแบบแรกที่เราจะทำ ง่ายเราชอบทำนะรอบหน้าอาจจะทำเป็นไส้หมู ไส้หน่อไม้ไส้เห็ดอะไรเงี้ยว่าจะลองทำอยู่ หมูแดงก็ส่วนตัวไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่นะอาจจะเป็นหมูสับไข่ต้มนะ รอบหน้าที่จะทำคิดว่านะทำง่ายอ่ะแป้งสูตรเนี้ยเราชอบมากเลย นี่อันนี้จีบไว้ข้างบนเหมือนกันจีบก็จะไม่ได้จีบสวยมากนะมันไม่ใช่เป็น feel เหมือนซาลาเปาไส้หมูนะที่แบบว่าต้องจีบทีๆสวยๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือทำแบบ ตามใจชอบนะตามใจฉันรอบหน้าถ้าเกิดทำเป็นจีบหมูอาจจะจีบทีๆสวยๆกว่านี้นะ ก็ห่อไปเรื่อยๆนะ สนุกนะเราชอบ เราก็ใช้เวลาห่อไม่นานเลย จริงๆอ่ะมันประมาณ 10 นาที 15 นาทีก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็เอาไปตั้งไว้บนเครื่องทำความร้อนเหมือนเดิมนะ ปิดฝาให้เรียบร้อย อีกแบบที่เราจะทำก็คือคลี่ๆออกอย่างนี้ทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอาแป้งมาถือไว้ในมือ แล้วก็ไส้วางใช่ไหม แล้วก็ดึงจีบเหมือนกัน แต่ทำแบบนี้มันก็จะง่าย เพราะว่าแป้งมันจะอยู่ในมือ แต่ว่ามือที่ถือลูกอ่ะ มือที่อยู่ข้างล่างอ่ะ ต้องโรยแป้งนวลเยอะๆ มันจะได้ไม่ติดมือนะ เนี่ย อันนี้มันก็ติดแบบหน่อยๆอะไรเงี้ย ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะซ่อนจีบไว้ข้างล่างนะ ปกติเราเข้าใจว่าซาลาเปาไส้หวานนะ จีบต้องซ่อนไว้ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนเป็นกลมๆใช่ปะ อันเนี้ยก็คือถูกต้อง แป้งก็ไม่ต้องคลี่มากนะ เพราะว่าเวลาเราดึงมันสามารถดึงยืดขึ้นมาได้อยู่แล้วไง ก็คลี่แค่พอเป็นพิธีนะ เราไม่ได้ใช้ไม้กลมๆที่เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้นวดแป้งอะ ไม่ได้ใช้เพราะว่าขี้เกียจล้างด้วย แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เอามือกดๆเอาก็ได้ เนี่ย แล้วก็ซ่อนจีบไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ ซึ่งนี่ก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดนะ นี่ ก็ห่อไปเรื่อยๆ สนุกนะ เราชอบทำอะไรแบบนี้มากเลย อยากทำขาย <laughs> มีความสุข เวลาได้ทำอะไรอยู่ในครัวนะ นี่ก็ต้องคอยโรยแป้งนวลนะ เพราะว่ามันจะติดมือนิดนึง ถ้าโรยแป้งนวลก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นี่ลูกสุดท้ายของเรา เสร็จแล้วมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะ คือเราเคยทำแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้คืนนึง มันฟูจนมันมาติดกันหมดเลย ไม่ต้องทำ อันนี้คือรอบที่เราทำแล้วทิ้งไว้คืนนึงไม่ได้นึ่งเลยนะ อย่าหาทำนะทุกคน ทำซาลาเปาต้องเฝ้านะ ไม่งั้นจะออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือรอบนี้นะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีประมาณเนี้ย จริงๆมันควรจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแหละ แต่เราขี้เกียจรอไง เพราะว่าเราต้องนอนแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงาน พอน้ำเดือดจัดแบบนี้ก็เอาวางลงไปเลยนะ ทั้ง2ชั้น แล้วก็ฝาห่อผ้าด้วยนะ มันจะได้ไม่หยดลงไปในหน้าซาลาเปา มันจะได้สวยนะ แล้วก็ตั้งเวลา 10 นาที ไฟแรงนึ่งไปเลย นี่ครบเวลาแล้ว มาดูกันเลยหน้าตาเป็นยังไง นี่ ดูดีเนาะ แป้งมันอาจจะไม่ได้ขาวมากนะทุกคน เพราะว่าเราใช้แป้งอเนกประสงค์ไง ถ้าเกิดใช้เป็นแป้งซาลาเปาเหมือนของเมืองไทยมันจะขาวสวย แต่ว่าเราก็ไม่ติดเท่าไหร่นะ สีนวลๆก็ดูสวยงาม น่าทานดีเหมือนกัน
นี่ซาลาเปา ซาลาเปาเราทำมีหลายขนาดมาก อันนี้น่าจะเป็นลูกที่เล็กที่สุดนะ เราก็เอาไปอุ่นนะ อันนี้คือเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะ เอาไปอุ่นใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ตั้งน้ำอย่างนี้ แล้วก็ครอบฝาที่แบบที่อบไมโครเวฟอะไรเงี้ย มันก็ออกมานุ่มเหมือนเดิมนะ ดูดีเลยอะ เห็นปะ มันนุ่มมากเลย เรามาดูไส้ข้างในกันนะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เราทำเป็นไส้ถั่วที่เหลือจากที่ทำไข่หงส์เนาะ ดูดิ ไส้แบบแน่นๆเลย น่ากินมาก เราทำกินไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ารอบนั้นเราอันนี้ไปหน่อย ทิ้งนานไปหน่อย ปล่อยน้องข้ามคืน เพราะว่าก็คิดว่ามันคงไม่โตไปมากกว่านั้นหรอกมั้งสรุปคือน้อง เดินทางมารวมกันนะมันก็เลยไม่สวยรอบที่แล้วอะซาลาเปานี่เหมือนต้องเฝ้าเนาะ แบบว่า ต้องตามเวลา ปั้นเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วถึงจะเอามานึ่งเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองทำเป็นไส้หมูไส้อะไรมั่งแป้งรอบนี้ถือว่าโอเคโอเคกว่ารอบอื่นอะนะ อร่อยมาก มันจะไม่ค่อยขาวนะ เพราะว่าเราใช้แป้ง อเนกประสงค์ของที่นี่ไม่ได้ใช้แป้งซาลาเปานะมันก็จะไม่ขาวเท่าบ้านเราเนาะก็ออกสีแบบนวลๆแบบเนี้ย แต่อร่อยเนาะ